สวัสดีค่ะ อีฟนะคะ จากเพจ ABCD Eve แล้วก็เจ้าของกระทู้ครั้งหนึ่งในชีวิตกับการจัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกรค่ะ หลังจากที่โพสต์กระทู้ในเว็บไซต์ pantip นะคะ ก็มีหลายคน add Facebook เข้ามาแล้วก็ถามคำถามที่เกี่ยวกับการจัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามที่คล้ายๆกันวันนี้ก็เลยรวบรวมนำมาตอบให้ อย่างเช่นคำถามที่ว่า ผ่าตัดเจ็บไหมค่าใช้จ่ายแพงไหมนอนโรงพยาบาลกี่วันทำที่ไหนอะไรยังไงก็ สามารถหาคำตอบได้ในคลิปนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดเรื่องการผ่าตัดว่าขั้นตอนเป็นยังไง อันนี้ต้องขอให้เข้าไปดูในบล็อกนะคะ หรือไม่ก็กระทู้ในเว็บไซต์ pantip ค่ะ ต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าอีฟไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการจัดฟันหรือว่าผ่าตัดขากรรไกรแต่อย่างใดนะคะ ถ้าจะถามว่าหนูขากรรไกรเป็นแบบนี้ หนูฟันเป็นแบบนี้ แล้วถ่ายรูปมาให้ดู แล้วก็ถามว่าหนูต้องผ่าตัดหรือเปล่าคะ อันนี้ไม่สามารถให้คำตอบได้นะคะ ต้องไปให้หมอวินิจฉัย ส่วนข้อมูลที่นำมาตอบในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็น ส่วนหนึ่งมาจากการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็จากการสอบถามคุณหมอนะคะ แล้วก็ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับคำถามแรกนะคะ การจัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกรต่างกับการจัดฟันแบบธรรมดาอย่างไร การจัดฟันแบบธรรมดานะคะ สามารถแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับฟันอย่างเดียว เช่น ฟันยื่น หรือที่เราเรียกกันว่าฟันเหยิน หรือฟันเก ฟันซ้อน อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาขากรรไกรอย่างเช่นขากรรไกรบนยื่น หรือขากรรไกรล่างยื่น ค่อมฟันบนอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องทั้งจัดฟันแล้วก็ผ่าตัดขากรรไกรร่วมด้วย ถึงจะสามารถตอบโจทย์แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ อีฟผ่าตัดแล้วก็จัดฟันที่ไหน อีฟจัดฟันแล้วก็ผ่าตัดขากรรไกรที่โรงพยาบาลทันตกรรม มหาวิทยาลัยมหิดลที่อนุสาวรีย์นะคะ ซอยโยธี ผ่ากี่ขากรรไกร เคสของอีฟนะคะ เป็นเคสที่ ขากรรไกรบนยื่น แล้วก็ขากรรไกรล่างสั้น แล้วก็จะมียิ้มเห็นเหงือกมากนะคะ หรือที่เรียกว่า gummy smile ก็จะต้องผ่า2ขากรรไกรนะคะ แต่ว่าบางคนก็ถ้ามีปัญหาแค่ขากรรไกรเดียวคุณหมอก็จะพิจารณาให้ผ่าตัดแค่1ขากรรไกรค่ะ คำถามยอดฮิตเลยนะคะ อีฟจัดฟันแล้วก็ผ่าตัดกับคุณหมอท่านไหน อีฟจัดฟันกับอาจารย์อิสราวดี แล้วก็ผ่าตัดกับอาจารย์สุรกิจที่โรงพยาบาลทันตกรรม มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ อันนี้เป็นคำถามซุปเปอร์ฮิตเลยก็ว่าได้ ค่าใช้จ่ายแพงไหม อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่เคสแล้วก็แล้วแต่โรงพยาบาลนะคะ อย่างเช่นถ้าผ่า1ขากรรไกรก็จะถูกกว่าผ่า2ขากรรไกร แล้วก็โรงพยาบาลของรัฐบาลก็จะถูกกว่าโรงพยาบาลเอกชนหรือคลินิกนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลเดียวกัน แต่ว่าราคาก็จะแตกต่างกันแล้วแต่เคสความยากง่ายด้วย ส่วนค่าใช้จ่ายของอีฟนะคะ จัดฟัน 50,000 บาท แล้วก็ผ่าตัดขากรรไกรประมาณ 160,000 บาทค่ะ ค่าจัดฟันแล้วก็ค่าผ่าตัดขากรรไกรสามารถผ่อนจ่ายได้ไหม ค่าจัดฟันเนี่ยสามารถผ่อนจ่ายได้นะคะ ให้จ่ายเป็นงวดๆ แล้วแต่ว่าโรงพยาบาลหรือคลินิกเขาจะให้จ่ายงวดเท่าไหร่ ส่วนค่าผ่าตัดนะคะ ส่วนใหญ่จะต้องจ่ายครั้งเดียวไม่สามารถจะผ่อนได้นะคะ ถ้ามีปัญหาขากรรไกรต้องการจัดฟันแล้วก็ผ่าตัดขากรรไกรเนี่ย ต้องไปติดต่อที่ไหน เริ่มอย่างไร อย่างแรกนะคะ ขอให้เข้าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ แล้วก็ แนะนำว่าให้ไปปรึกษาคุณหมอหลายๆคนนะคะ ถ้าคุณหมอลงความเห็นว่าจะต้องจัดฟันแล้วก็ผ่าตัดขากรรไกรเนี่ย ก็สามารถไปติดต่อได้ที่คลินิกหรือโรงพยาบาล อย่างเช่นโรงพยาบาลทันตกรรมมหิดลนะคะ ก็จะมีแผนกจัดฟันแล้วก็แผนกศัลยกรรมใบหน้าและขากรรไกรนะคะ ถ้าต้องการจัดฟันแล้วก็ผ่าตัดขากรรไกรที่โรงพยาบาลทันตกรรมมหิดลนะคะ สามารถไปติดต่อได้ที่แผนกจัดฟันชั้น 4 ค่ะ เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ยกเว้นวันอาทิตย์ค่ะ ส่วนเบอร์ติดต่อของ แผนกจัดฟันโรงพยาบาลทันตกรรมมหิดลนะคะ สามารถ search หาใน Google ได้เลย โดยพิมพ์คำว่าโรงพยาบาลทันตกรรมมหิดล คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ มาถึงคำถามยอดฮิตอีกอันนึงนะคะ ก็คือ ต้องรอคิวนานไหม ต่อคิวยังไง คิวมีกี่แบบ รวบเป็นหนึ่งคำถามเลยแล้วกันนะคะ ก็จะอธิบายคร่าวๆนะคะว่าคิวเนี่ยมี3แบบ แบบแรกก็คือแบบในเวลา สมัยที่อีฟไปรอคิวนะคะ แบบในเวลาก็จะรอนานที่สุดประมาณ 5 ปีค่ะ ต่างกันยังไงกับคิวนอกเวลา คิวในเวลาก็จะเป็นการรักษาที่เราจะต้องไปในเวลาราชการนะคะ ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งหรือ4โมงนะคะ ส่วนแบบที่2ก็คือแบบนอกเวลา แบบนอกเวลาเนี่ย อย่างแรกจะเป็นแบบนอกเวลาวันธรรมดา ก็คือเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์แต่นอกเวลาราชการนะคะ ส่วนแบบที่3เป็นแบบนอกเวลาวันเสาร์ ก็คือเราสามารถไปรักษาในวันเสาร์ได้ ตอนที่ไปรอคิวนะคะ คิวแบบนอกเวลาก็จะรอนานกว่าในเวลา ส่วนตัวรอประมาณ2ปีนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็ไม่ทราบว่าคิวเนี่ยยาวถึงไหนแล้ว ต้องลองติดต่อเจ้าหน้าที่ของแต่ละโรงพยาบาลดูนะคะว่า จะต้องรอคิวนานแค่ไหน แต่ เฉลี่ยก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องจัดฟันธรรมดาหรือต้องจัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกร อย่างแรกนะคะ จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อไปพบคุณหมอแล้วก็ให้คุณหมอวินิจฉัยนะคะ ถ้าคุณหมอลงความเห็นว่าการจัดฟันอย่างเดียวไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ก็จะต้องผ่าตัดขากรรไกรร่วมด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะว่าจะเลือกรักษาแบบไหน แนะนำให้ปรึกษาทันตแพทย์เฉพาะทางหลายๆที่นะคะ คำถามต่อไป เราสามารถผ่าตัดขากรรไกรก่อนจัดฟันได้หรือเปล่า คำตอบก็คือสามารถทำได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยคุณหมอจะจัดฟันก่อน จากนั้นค่อยผ่าตัด ผ่าตัดเสร็จก็ค่อยจัดฟันอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ได้ตำแหน่งการสบฟันที่พอดี ถ้าไม่อยากจะเสียเวลาจัดฟันก่อนที่จะผ่าตัดนะคะก็ต้องคุยกับคุณหมอว่าเคสของเราเนี่ยสามารถทำได้ไหม หรืออาจจะต้องเดินทางไปที่ต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นเกาหลีอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการผ่าตัดขากรรไกรก่อนจัดฟันนะคะ มีน้องๆถามเข้ามาหลายคนเลยนะคะว่าตอนนี้หนูจัดฟันอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูมีปัญหาขากรรไกรอยากจะผ่าตัดด้วย หนูสามารถไปผ่าตัดได้เลยหรือเปล่าคะ ก็ต้องบอกว่าไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าการจัดฟันธรรมดากับการจัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกรเนี่ยเป็นคนละอย่างกัน วิธีจัดฟันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าจะจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกร จะต้องไปปรึกษาคุณหมอเฉพาะทาง เพื่อที่จะให้คุณหมอวินิจฉัยแล้วก็วางแผนการจัดฟันร่วมกับผ่าค่ะ คำถามต่อไป หนูต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะสามารถผ่าตัดได้เท่าที่ทราบมานะคะ คุณหมอจะรอให้กระดูกขากรรไกรของเราเนี่ยหยุดเจริญเติบโตซะก่อน ก็จะอายุประมาณ 20 ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะสามารถผ่าตัดได้ ระหว่างที่เรายังอายุไม่ถึง อย่างเช่น อายุประมาณ 18 หรือ 19 ปี คุณหมออาจจะให้จัดฟันไปก่อน แล้วถึงเวลาเมื่อคุณหมอพิจารณาแล้วว่ากระดูกของเราเนี่ยหยุดเจริญเติบโตแล้ว คุณหมอก็จะสามารถให้ผ่าตัดได้ค่ะ ผ่าตัดเจ็บหรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่า ถ้าไม่วางยาสลบก็ต้องเจ็บแน่นอนค่ะ เพราะมันเป็นการผ่าตัดใหญ่นะคะ แต่อันนี้คุณหมอจะวางยาสลบก็คือเราจะไม่รู้สึกตัวค่ะ เพราะฉะนั้นระหว่างการผ่าตัดก็จะไม่รู้สึกเจ็บแต่อย่างใด คือไม่น่ากลัวเหมือนการถอนฟันหรือว่าผ่าฟันคุดนะคะ เพราะว่าเราจะไม่รู้สึกตัว การผ่าฟันคุดเนี่ยเรายังสติสัมปชัญญะครบทุกอย่าง เรายังได้ยินเสียง ได้กลิ่นเลือดแต่เราไม่รู้สึกเจ็บ แต่การผ่าตัดขากรรไกรเนี่ยเราจะเหมือนหลับไปอะค่ะ ไม่รู้สึกตัวเลย ส่วนคำถามที่ว่าตื่นมาแล้วจะปวดแผลหรือเปล่า อันนี้ต้องคอยลุ้นกันเอาเองนะคะ บางคนก็ปวด บางคนก็ไม่ปวด บางคนปวดมาก บางคนปวดน้อย อันนี้แล้วแต่ดวงนะคะ ส่วนตัวอีฟเองไม่ได้ปวดแผลแต่อย่างใด แต่ว่าจะรู้สึกชาที่เหงือกนะคะ หลังจากผ่าตัดแล้วพูดได้เลยหรือเปล่า จริงๆแล้วหลังจากผ่าตัดเนี่ยสามารถพูดได้เลยนะคะ แต่ว่าเสียงที่เปล่งออกมาเนี่ยก็จะไม่ชัดเจนเหมือนที่เราพูดกันนะคะ เพราะว่าหลังจากผ่าตัดเนี่ยหน้าเราก็จะบวม ปากก็จะบวมนะคะ ทำให้การเปล่งเสียงเนี่ยมันจะอู้อี้เหมือนกับอมอะไรอยู่ในปากนะคะ แล้วก็เราจะไม่สามารถอ้าปากเพื่อออกเสียงแบบปกติได้ เพราะว่าหลังจากการผ่าตัดเนี่ยเราจะยังอ้าปากไม่ได้เท่าเดิม เท่าก่อนที่ผ่าตัดนะคะ หลังจากผ่าตัดกินข้าวได้ไหม เมื่อไหร่ถึงจะกินได้ ต้องบอกก่อนว่าการผ่าตัดนะคะ เป็นการผ่า เพื่อตัดกระดูกขากรรไกรของเรา เป็นชิ้นแล้วก็เอามาประกอบกัน เพราะฉะนั้นคุณหมอจะห้ามเคี้ยวนะคะ ส่วนระยะเวลาแล้วแต่เคสค่ะ บางคนคุณหมอก็จะให้งดเคี้ยวประมาณ 4 สัปดาห์ แต่ส่วนตัวคุณหมอให้งดเคี้ยว 6 สัปดาห์ เพราะว่า ผ่าเป็นหลายชิ้นนะคะ ก็เลยต้องรอให้กระดูกเนี่ยประสานกันดีซะก่อน แล้วถ้ากินข้าวไม่ได้ต้องกินอะไร ในสัปดาห์แรกจะต้องกินอาหารเหลวใสนะคะ เพื่อที่จะได้ทำความสะอาดแผลง่าย แผลไม่ติดเชื้อ ส่วนหลังจากนั้นเราก็สามารถกินอาหารเหลวที่อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเคี้ยวอะค่ะ ต้องรอกี่เดือนหน้าถึงจะยุบเท่าที่เห็นมานะคะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยประมาณ 6 เดือนหน้าถึงจะยุบเป็นหน้าที่แท้จริงนะคะ หลังจากผ่าตัดบางคนก็จะบวมมากบวมเป่งเลย อย่างเช่นอีเป็นต้นบวมเหมือนกบ บางคนก็ไม่ค่อยบวมเท่าไหร่ แต่ถึงมันจะบวมมากก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามันจะค่อยๆยุบลงไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณ 6 เดือนนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่แท้จริงค่ะ ต้องจัดฟันนานไหมกว่าจะได้ผ่าตัดขากรรไกร อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่เคสนะคะ บางคนเนี่ยฟันเรียงตัวดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาฟันซ้อนฟันเกเยอะก็จัดแป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าจัดแล้วยังไม่ได้ตำแหน่งที่คุณหมอต้องการ ก็จะต้องจัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนตัวที่เห็นเร็วสุดก็ประมาณ 6 เดือนนะคะ แล้วก็บางคนก็ต้องจัดแบบ 8-9 ปี 10 ปีเลยก็มีค่ะ ก็ถ้าสงสัยว่าฟันแบบเราเนี่ย ต้องจัดนานแค่ไหนก็สามารถถามคุณหมอได้นะคะ ให้คุณหมอประเมินคร่าวๆได้ว่าจะต้องจัดนานแค่ไหนค่ะ ก่อนผ่าตัดขากรรไกรต้องเตรียมตัวยังไง อย่างแรกเลยนะคะ ต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ เพราะว่าถ้าเราเกิดป่วยเป็นหวัดเป็นไข้หรือไม่สบายขึ้นมาคุณหมอจะให้เลื่อนการผ่าตัดออกไปนะคะ ก็คือสุขภาพต้องแข็งแรงสำคัญมาก เพราะว่า มีผลกับการฟื้นตัวหลังผ่าตัดนะคะ แล้วก็อย่างที่2นะคะ เตรียมตัวคือกินให้เยอะที่สุดค่ะ อยากกินอะไรกินเข้าไปเลย เพราะว่าหลังผ่าตัดเนี่ยอย่างที่บอกจะไม่สามารถเคี้ยวได้นะคะ ก็คือคุณหมอจะให้งดเคี้ยว เพราะฉะนั้นน้ำหนักเราก็จะลดลง แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่ถามกันมาเยอะนะคะ ก็คือผลข้างเคียงจากการผ่าตัดมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คืออาการชานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเกือบจะทุกคนจะมีอาการชาค่ะ แล้วแต่ว่าจะชาตรงส่วนไหน ส่วนที่พบว่ามีการชาบ่อยๆนะคะ ก็คือริมฝีปาก คาง แล้วก็บริเวณฐานจมูกสำหรับคนที่ผ่าตัดขากรรไกรบนด้วย แล้วก็บริเวณแถวใต้ตาแถวนี้นะคะ ก็คือส่วนหน้าส่วนเนี้ยสามารถเกิดอาการชาได้หลังจากผ่าตัด เพราะว่าระหว่างที่ผ่าตัดเนี่ย อาจจะไปโดนเส้นประสาทบนใบหน้าได้นะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการชา แต่ว่าอาการชาเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ บางคนอาจจะหายชา 100% แต่บางคนก็อาจจะยังชาอยู่แต่ไม่มากเท่าเดิมนะคะ ส่วนตัวอีฟเองชาที่บริเวณเหงือกค่ะ ข้างบนก็คือชาทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอก ส่วนเหงือกล่างชาแค่ข้างนอกอย่างเดียว หลังจากผ่าตัดใหม่ๆนะคะ ชา 100% เลยค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ว่าตอนนี้อาการชาก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่หาย 100% ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำถามที่หลายคนถามเข้ามาบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็แฟนเพจนะคะ ก็หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้จะได้ความรู้แล้วก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกรค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือต้องการจะพูดคุยนะคะ สามารถเข้ามาที่แฟนเพจ ABCD_EVE ได้เลยค่ะ ส่วนรีวิวการจัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกรนะคะ สามารถเข้าไปอ่านได้ที่บล็อกแก๊งเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ของอีฟด้วยนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยให้เข้าใจการจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกรมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ